ลืมเรื่องโชคชะตาไปซะ นี่ไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ นี่คือเรื่องของชายคนหนึ่งที่ทุบทำลายทุกข้อจำกัดที่โลกยัดเยียดให้ จากคนขี้แพ้สู่สัญลักษณ์ของจิตใจที่ไม่มีอะไรทำลายได้ ชื่อของเขาคือ David Goggins
เคยรู้สึกไหมว่าไปต่อไม่ไหวแล้ว ว่านี่แหละคือจุดสิ้นสุด คือขีดจำกัดของตัวเองแล้ว
จำไว้ นั่นคือเรื่องโกหกคำโตที่สมองมันสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกเรา
และนี่คือแก่นของเรื่องทั้งหมดที่ต้องรู้ กฎ 40% กฎ 40%มันคือความจริงข้อนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่สมองมันตะโกนบอกว่า พอแล้วไม่ไหวแล้ว ความจริงก็คือเราเพิ่งใช้พลังในตัวไปแค่ 40%เท่านั้น สมองมันถูกออกแบบมาเพื่อเอาตัวรอดนะ ไม่ใช่เพื่อผลักดันให้เราเป็นเลิศ มันมีกลไกที่คอยสั่งให้เราหยุด ก่อนที่เราจะเข้าใกล้ขีดจำกัดที่แท้จริงด้วยซ้ำ
นี่คือจุดที่สมองมันส่งสัญญาณเตือนภัย เสียงในหัวที่สั่งให้ยอมแพ้ซะ เพื่อความปลอดภัย เพื่อความสบาย เพื่อความอ่อนแอ
และนี่คืออีก 60%ที่เหลือ พลังงานมหาศาลที่ซ่อนอยู่หลังกำแพงความเจ็บปวด เป็นพลังที่คนส่วนใหญ่ไม่มีวันได้แตะต้อง เพราะพวกเขายอมแพ้ไปตั้งแต่ 40%แรกแล้ว คำถามคือ แล้วจะทลายกำแพง 40%นั่นได้ยังไง กอกินส์ไม่ได้มีแค่คำพูดเท่ๆ เขามีเครื่องมือที่ใช้ได้จริง ที่จะเปลี่ยนจิตใจขี้แพ้ให้กลายเป็นเหล็กกล้า
จำเครื่องมือ 4 อย่างนี้ไว้ให้ดี มันจะสร้างตัวตนของเราขึ้นมาใหม่ กระจกตรวจสอบตัวเอง โถคุกกี้ การสร้างจิตใจให้ด้านชา และการชิงวิญญาณ
เครื่องมือแรกกระจกตรวจสอบตัวเอง เลิกโกหกตัวเองสักที ไปยืนอยู่หน้ากระจก แล้วพูดความจริงที่น่าเกลียดที่สุดเกี่ยวกับตัวเองออกมา พูดกับเงาในกระจกแบบไม่ต้องมีข้ออ้าง ยอมรับไปเลยว่าสภาพที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ มันคือความรับผิดชอบของเราเอง100%
ตอนที่กอกินหนักเกือบ 140 กิโล เขาแปะโพสต์อิทไว้ที่กระจก แล้วพูดกับตัวเองทุกวัน แกมันอ้วนเพราะแกขี้เกียจ แกมันโง่เพราะแกไม่เคยตั้งใจเรียน แกมันล้มเหลวเพราะแกไม่เคยพยายามอย่างถึงที่สุด นี่แหละคือการเผชิญหน้ากับความจริงแบบดิบ
เครื่องมือที่ 2 โถคุกกี้ มันคือคลังแสงในหัวใจของเรา ที่เก็บสะสมทุกชัยชนะและทุกอุปสรรคที่เราเคยผ่านมาได้ เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงในยามที่เราเจ็บปวดที่สุด ทรมานที่สุด และอยากจะยอมแพ้ที่สุด
ในโถคุกกี้ของกอกินส์มีอะไรบ้างเหรอ รอดจากวัยเด็กที่โดนทำร้าย เอาชนะภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้ ลดน้ำหนัก 48 กิโลใน 3 เดือน สอบผ่านหน่วยซีล รอดจากสัปดาห์นรกครั้งแรก ทุกครั้งที่ร่างกายมันบอกว่าไม่ไหว เขาจะหยิบคุกกี้พวกนี้ออกมาตอกย้ำตัวเอง ว่าเคยผ่านเรื่องที่มันเลวร้ายกว่านี้มาแล้ว
เครื่องมือที่ 3 การสร้างจิตใจให้ด้านชา จิตใจก็ไม่ต่างอะไรกับผิวหนัง ยิ่งมันเสียดสีกับความยากลำบากมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งหนา ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น
จงจงใจออกไปทำในสิ่งที่ไม่สบายตัว สิ่งที่เกลียด สิ่งที่กลัวทำมันซ้ำๆเพื่อสร้างหนังด้านๆให้กับจิตใจ
ดูความแตกต่างนี่สิ จิตใจที่อ่อนแอจะมองหาแต่ความสบาย หนีความเจ็บปวด แต่จิตใจที่ด้านชา จะวิ่งเข้าหาความท้าทาย แล้วมองว่าความเจ็บปวดคือการเติบโต คนที่อ่อนแอจะหยุดเมื่อรู้สึกเหนื่อย แต่คนที่แข็งแกร่งจะหยุดก็ต่อเมื่อทำเสร็จแล้วเท่านั้น
และเครื่องมือสุดท้าย การชิงวิญญาณ นี่คือการทำงานให้หนักกว่าทุกคนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่ง ครูฝึก หรืออุปสรรคตรงหน้า ทำงานให้หนักจนอีกฝ่ายเห็นแล้วต้องหมดกำลังใจที่จะสู้ต่อ นั่นแหละคือการทำลายจิตใจของศัตรู และสร้างความได้เปรียบทางจิตวิทยาอย่างสมบูรณ์ ทฤษฎีทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรู นี่คือสิ่งที่กอกินส์พิสูจน์ให้เห็นในสนามรบของจริง เขาก้าวข้ามวัยเด็กที่โหดร้าย ผ่านสัปดาห์นรกของหน่วยซีลถึง 3 ครั้งในปีเดียว ลงวิ่งอัลตรามาราธอน 160 กิโลเมตร โดยแทบไม่ได้ซ้อมมาก่อน วิ่งฝ่าทะเลทรายเดธวาลลี 217 กิโลเมตร และทุบสถิติโลกดึงข้อด้วยจำนวน 4,030 ครั้งใน 24 ชั่วโมง
แต่ชัยชนะพวกนี้มันมีราคาที่ต้องจ่าย นี่คือสภาพร่างกายของเขาหลังจบภารกิจ กระดูกเท้าแตก ไตวายเฉียบพลัน ปอดบวมสองข้าง หัวเข่าแตก กล้ามเนื้อฉีก ฝ่ามือพัง นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ มันคือการแลกมาด้วยความเจ็บปวดที่แสนสาหัส
นั่นคือเรื่องราวของกอกินส์ แต่ความท้าทายที่แท้จริงมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นสำหรับทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้
อย่าหยุดเมื่อเหนื่อย แต่จงหยุดเมื่อทำเสร็จ นี่ไม่ใช่นิยามของความสำเร็จนะ แต่มันคือนิยามของจิตใจที่ไม่เคยยอมแพ้ คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วเมื่อไหร่จะเลิกหาข้ออ้าง แล้วเริ่มทลายกำแพงของตัวเองสักที